ลมโทรหาได้ไหมคะ หลังจากได้เห็นข้อความนั้นจากพระพายภัทร กวินธิดาจึงตอบกลับไปว่าตนอนุญาต สักพักเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ก่อนที่เธอจะกดรับสาย สวัสดีค่ะลม สวัสดีค่ะก้าว ลมขอโทษด้วยนะคะ ที่โทรมาดึกดื่นแบบนี้ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ว่าแต่ลมมีอะไรเหรอคะ คือลมเห็นคลิปแล้วก็ได้อ่านข่าวแล้ว ก็เลยเป็นห่วงก้าวนะคะ พระพายภัทรเอ่ยตามความจริง ก็อย่างที่บอก เธอไม่ได้โกรธแค้นอีกคนเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพราะเธอจำเป็นต้องทำต่างหาก ก้าวไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะลม กวินธิดาตอบ เธอยิ้มออกมาเล็กน้อย เมื่อลึกๆแล้ว เธอก็รู้สึกดีใจอยู่เหมือนกันที่ได้รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นห่วงตน ดีแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็บอกลมได้นะคะ เมื่อได้ฟังดังนั้น กวินธิดาจึงครุ่นคิดเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยถาม วันอาทิตย์นี้ลมว่างไหมคะ อืม น่าจะว่างค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีแพลนอะไร ก้าวมีอะไรล่ะคะ คือก้าวอยากไปทำบุญนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ลมมีที่ไหนพอจะแนะนำไหมคะ พระพายภัทรครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยออกมา มีอยู่ที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวลมพาไปก็ได้นะคะ ว่าแต่ทำไมก้าวถึงอยากทำบุญล่ะ ก็ช่วงนี้ก้าวเจอแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดี ก็เลยอยากทำบุญให้สบายใจขึ้นนะคะ กวินธิดาตอบตามตรง ต่อให้เธอเข้มแข็งยังไง เธอก็ยังต้องการที่พึ่งทางใจอยู่ดี แต่เธอคงไม่รู้ว่าคำตอบของเธอนั้นทำให้อีกคนรู้สึกผิดทันทีที่ได้ฟัง เพราะรู้ดีว่าตนเองเป็นต้นเหตุของเรื่องไม่ดีนั้น ค่ะ งั้นเช้าวันอาทิตย์ลมไปรับที่บ้านนะคะ หลังจากนัดแนะเวลาเสร็จและวางสายเรียบร้อยแล้ว วันรุ่งขึ้น พระพายภัทรจึงได้ต่อสายไปยังสถานที่ที่เธอตั้งใจจะพาอีกคนไปตามที่ได้นัดหมายกันไว้ สวัสดีค่ะ ผู้อยู่ปลายสายคือหญิงวัยกลางคนที่พระพายภัทรคุ้นเคย สวัสดีค่ะแม่อ้อย นี่ลมเองนะคะ อ้าวลม ว่ายังไงสบายดีไหม ลมสบายดีค่ะ แม่อ้อยคะ วันอาทิตย์นี้ลมว่าจะพาเพื่อนไปบริจาคเงิน แล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆที่บ้านนะคะ หรอ ดีเลยจ้ะ เด็กๆคงดีใจกันมาก และแม่ก็อยากเจอลมด้วย น่าเสียดายที่แม่นิดต้องกลับไปทำธุระที่บ้านต่างจังหวัด ไม่งั้นก็คงจะได้เจอกัน ปลายสายตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงดีใจ ค่ะ แล้วลมมีเรื่องอยากจะขอร้องด้วยค่ะ ว่ามาเลยจ้ะ คือลมอยากให้แม่อ้อยและแม่ๆท่านอื่นๆ ช่วยปิดเรื่องที่ลมเคยอยู่ที่นั่นนะคะ พอดีว่าเพื่อนลมคนนี้เขาเป็นคนที่รวยมาก ลมกลัวว่าเขาจะรังเกียจที่ลมเป็นเด็กกำพร้า แล้วก็เคยอยู่ที่สถานสงเคราะห์มาก่อนนะคะ พระพายภัทรจำใจต้องโกหก จริงๆแล้ว เธอกลัวว่ากวินธิดาจะรู้ความลับต่างหาก ว่าเธอเป็นใครและต้องการอะไร แต่ที่เธอเลือกสถานสงเคราะห์ที่เธอเคยเติบโตมานั้น เพราะเธออยากให้เด็กๆที่นั่น ได้รับสิ่งที่ดีๆ เหมือนที่เธอเคยได้รับจากผู้ใจบุญคนอื่นๆ จนเธอสามารถเรียนจบและมีอนาคตที่ดีได้ โดยหลังจากที่เธอก้าวเข้าสู่วัยทำงานแล้ว เธอมักจะแวะเวียนกลับไปที่นั่นอยู่เสมอ และให้การช่วยเหลือเท่าที่เธอจะช่วยได้ มาในครั้งนี้ เธอก็อยากให้กวินธิดาได้หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเด็กๆที่นั่นด้วยเหมือนกันกวินธิดาได้มาทำบุญตามที่ตนเองตั้งใจไว้ หลังจากที่พระพายภัทรขับรถพาเธอออกจากเมืองหลวงมาประมาณเกือบสามชั่วโมง เพื่อจะมายังสถานสงเคราะห์แห่งหนึ่ง โดยเธอได้บริจาคเงินจำนวนหนึ่ง และเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆ และนั่นก็ทำให้เธอรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก รอยยิ้มสดใสระบายออกมาจากใบหน้าหวานนั้น ยิ่งทำให้เจ้าของรอยยิ้มนั้นน่ามองมากยิ่งขึ้นไปอีก จนพระพายภัทรที่แอบมองอยู่ยังอดยิ้มตามไม่ได้ เพราะอย่างน้อยการที่กวินธิดายิ้มได้แบบนั้น ก็ทำให้เธอรู้สึกผิดน้อยลง วันนี้ก้าวต้องขอบคุณลมมากนะคะ กวินธิดาเอ่ยกับพระพายภัทร หลังจากที่ล่ำลาทุกคนที่สถานสงเคราะห์แล้ว และเตรียมตัวที่จะกลับเมืองหลวง ยินดีค่ะ แล้วตอนนี้ก้าวสบายใจขึ้นบ้างหรือยัง พระพายภัทรถามกลับ พลางยิ้มออกมาเล็กน้อย สบายใจขึ้นมากเลยค่ะ วันหลังเรามาด้วยกันอีกนะคะ กวินธิดากล่าว แต่นั่นก็ทำให้อีกคนชะงักไปเล็กน้อย วันหลังงั้นเหรอ อาจจะไม่มีวันนั้นเลยก็ได้นะ ค่ะ ไว้มีโอกาส ลมจะพาก้าวมาที่นี่อีกนะคะ พระพายภัทรรับคำเสียงเบา ขอบคุณนะคะลม ว่าแต่ลมรู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ ลมดูสนิทกับเด็กๆที่นี่ด้วยนะ กวินธิดาถาม แม้ว่าเธอจะมัวแต่เล่นกับเด็กๆ แต่เธอก็สังเกตเห็นอยู่เหมือนกันว่าพระพายภัทรก็ดูจะเข้ากับเด็กๆได้ดีเป็นพิเศษ อ๋อ ลมเคยมากับเพื่อนนะคะ หลังจากนั้นถ้ามีโอกาสก็จะแวะมาที่นี่อีกบ่อยๆ พระพายภัทรตอบฉะฉาน เพราะคำตอบนี้เธอรู้อยู่แล้วว่ายังไงอีกคนก็ต้องถาม ก่อนจะชวนกวินธิดากลับ ก้าวคะ ลมว่าเราเดินทางกลับกันเถอะค่ะ เดี๋ยวจะมืดซะก่อน แล้วฝนก็ทำท่าจะตกด้วย ค่ะ เมื่อตกลงกันได้ ทั้งคู่จึงเดินทางกลับทันที พระพายภัทรขับรถออกจากสถานสงเคราะห์มาได้สักพัก เธอก็รู้สึกคิดถึงแม่ขึ้นมา โดยปกติทุกครั้งที่เธอมาที่นี่ ขากลับเธอจะต้องแวะไปไหว้อัฐิของแม่ที่วัด ซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ไปพอสมควร แต่คราวนี้เธอมาพร้อมกับกวินธิดา เธอคงไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ คิดดูแล้วก็นึกเสียดาย ทั้งที่อยู่ใกล้แค่นี้ แต่เธอกลับไม่สามารถไปที่นั่นได้รถเก๋งคันงามแล่นมาหยุดอยู่หน้าประตูรั้วของบ้านชนสร ก่อนที่ประตูรั้วจะถูกเปิดออก เพื่อให้รถเก๋งได้เคลื่อนเข้าไปจอดภายในบริเวณบ้าน ขับรถทั้งวันเหนื่อยไหมคะ กวินธิดาถามอีกคนด้วยความเป็นห่วง เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไร แค่เห็นก้าวสบายใจขึ้น ลมก็ดีใจแล้วค่ะ กวินธิดายิ้มรับกับคำตอบของอีกคน ก่อนจะเอ่ยปากชวนลมคะ เย็นนี้ทานข้าวกับก้าวก่อนนะคะ ก้าวอยากขอบคุณที่ลมพาก้าวไปวันนี้นะคะ จะดีเหรอคะ ลมเกรงใจค่ะ ดีสิคะ เพราะนี่ก็เย็นมากแล้ว กว่าลมจะกลับถึงคอนโด มีหวังหิวจนตาลายก่อน งั้นถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ยินดีค่ะ พระพายภัทรพูดด้วยรอยยิ้มแต่ใจเธอนั้นกลับรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เข้าไปภายในบ้านและเผชิญหน้ากับชายคนนั้นอีกครั้ง ภายในตัวบ้านถูกตกแต่งอย่างสวยงามและหรูหราด้วยวัสดุราคาแพง เฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ล้วนเป็นของมีราคา สมกับเป็นบ้านของนักธุรกิจชื่อดัง ผู้ร่ำรวยเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย อ้าว เป็นยังไงกันบ้าง ออกไปทั้งวันเลยวันนี้ กวินชาติเอ่ยกับหญิงสาวทั้งสองที่เดินเข้ามายังส่วนห้องรับแขก พ่อคะ วันนี้ก้าวพาลมมาทานข้าวที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะท่าน พระพายภัทรยกมือไหว้ชายตรงหน้า ทั้งๆที่ไม่ได้เต็มใจเลยสักนิด ส่วนกวินชาติก็ยิ้มตอบ หิวกันหรือยังล่ะ จะได้บอกให้แม่บ้านตั้งโต๊ะเลย หิวจนไส้จะขาดอยู่แล้วค่ะพ่อ กวินธิดาแกล้งพูดเสียงอ่อย พลางเอามือไปกุมที่ท้อง ผู้เป็นพ่อจึงหัวเราะเบาๆ ให้กับท่าทางของลูกสาวสุดที่รัก ก่อนที่ทั้งสามจะตรงไปยังโต๊ะอาหาร ทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้าง กวินชาติเอ่ยถามพระพายภัทรที่ตอนนี้เอาแต่นั่งเงียบ เพราะกลัวว่าเพื่อนของลูกสาวจะรู้สึกอึดอัดและทำตัวไม่ถูก เมื่อต้องมาร่วมโต๊ะอาหารกับผู้ที่เป็นประธานบริษัทอย่างเขา ที่นี่มีแต่นักออกแบบมืออาชีพ ลมคิดว่าน่าจะได้ประสบการณ์เพื่อนำไปพัฒนาฝีมือตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ ดีแล้วล่ะ คุณอายุยังน้อย มีโอกาสพัฒนาได้อีกเยอะ ขอบคุณค่ะท่าน คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นเพื่อนคนแรกในรอบหลายปี ที่ยายตัวเล็กพามาทานข้าวเย็นที่บ้านเลยนะ จริงเหรอคะ พระพายภัทรถามยังสนใจ ใช่ ก็อย่างที่เคยบอกนั่นแหละ ว่ารายนี้เขาไม่ค่อยมีใครคบหรอก กวินชาติตอบปนหัวเราะ แหม พ่อคะ ไม่ใช่ไม่มีใครคบ แต่ว่าก้าวไม่ได้คบใครเองต่างหาก กวินธิดารีบเอ่ยแก้ตัวด้วยความเขิน เพราะพ่อมักจะบอกกับพระพายภัทรว่าเธอไม่ค่อยมีใครคบ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเริ่มผ่อนคลายขึ้น นั่นทำให้พระพายภัทรรู้สึกแปลกใจในตัวของพ่อลูกคู่นี้มากๆ ทั้งๆที่เพิ่งจะมีข่าวฉาวให้ได้อับอายขายขี้หน้า แต่ทั้งสองดูเหมือนจะไม่ได้มีความกังวล หรือมีท่าทีเดือดร้อนสักเท่าไหร่ ยิ่งได้เห็นความสนิทสนมระหว่างสองคนพ่อลูก ก็พานให้นึกไปถึงแม่ของตน หากแม่ยังอยู่ ทั้งเธอและแม่คงมีความสุขแบบนี้ ตอนที่เธอรับปริญญา หรือชนะการประกวดออกแบบเครื่องประดับ แม่เธอคงดีใจ และภูมิใจมากกว่าใครๆ แต่สิ่งเหล่านี้กลับไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้น เพราะผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเธอตอนนี้ ทำไมหนอ ผู้ชายที่รักและดูแลลูกสาวคนเดียวได้ดีอย่างเขา ถึงได้ทำลายชีวิตของผู้อื่นได้อย่างเลือดเย็นแบบนั้น ก้าวดูแลเพื่อนด้วยนะลูก พ่อขอตัวขึ้นข้างบนก่อน กวินชาติเอ่ยหลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จ และเตรียมตัวจะก้าวขึ้นบันไดไป ปล่อยให้ทั้งสองสาวสนทนากันต่อบริเวณห้องนั่งเล่น แต่ทันใดนั้น ทั้งลมและฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างรุนแรง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น พร้อมกับแสงสว่างวาบที่พระพายภัทรเกลียดและกลัวที่สุดในชีวิต เธอยกมือขึ้นปิดหู ความกลัวเริ่มคลืบคลานเข้ามาเกาะกุมหัวใจของเธอ เหมือนกับทุกๆครั้งที่เธอต้องเผชิญหน้ากับมัน กวินธิดาที่สังเกตอีกคนอยู่ตลอด รีบเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง พลางเอื้อมมือไปจับที่ต้นแขนที่สั่นเทาของอีกคนเอาไว้ ลมเป็นอะไรคะ ไม่สบายหรือเปล่า เปล่าค่ะ ลมไม่ได้เป็นอะไร พระพายภัทรแกล้งตอบกลบเกลื่อนความกลัว เพราะเกรงว่าอีกคนจะสงสัยในอากัปกิริยาของตน ไม่ได้เป็นอะไร แต่หน้าซีดตัวสั่นขนาดนี้เนี่ยนะ กวินธิดาถามอย่างคาดคั้น สุดท้าย พระพายภัทรจึงต้องจำใจตอบเสียงสั่น คือลมไม่ชอบเวลาที่ฝนตกฟ้าร้องแบบนี้นะคะ ขอลมอยู่ที่นี่จนกว่าฝนจะหยุดได้ไหมคะ ฝนตกแบบนี้คงไม่หยุดง่ายๆหรอกค่ะ แล้ววันนี้ลมก็เหนื่อยขับรถทั้งวันแล้ว ก้าวว่าลมนอนค้างที่นี่เถอะ แต่ว่าพระพายภัทรรู้สึกลังเล เชื่อก้าวสักครั้งเถอะค่ะ นะคะ กวินธิดาเอ่ยขอร้อง เพราะเธออดเป็นห่วงอีกคนไม่ได้จริงๆ งั้นก็ได้ค่ะ กวินธิดาก้าวออกมาจากห้องน้ำภายในห้องนอนส่วนตัวของเธอ หลังจากอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จ เธอสังเกตเห็นพระพายภัทรที่บัดนี้อยู่ในชุดนอนของเธอ หลังจากที่อาบน้ำไปก่อนเธอแล้ว และยังมีอาการกระสับกระส่ายอยู่ โดยเฉพาะเวลาที่ฟ้าร้อง ความจริงบ้านของเธอมีห้องนอนสำหรับแขกอยู่หลายห้อง แต่เธอให้พระพายภัทรมานอนที่ห้องเธอ เพราะดูจากอาการของอีกคนแล้ว คงจะปล่อยให้พระพายภัทรนอนคนเดียวไม่ได้แน่ๆ กวินธิดาทรุดตัวลงนั่งที่ขอบเตียง ข้างๆพระพายภัทรที่นั่งอยู่ก่อนแล้ว และเอื้อมมือไปกุมมือของพระพายภัทรเอาไว้ ลมกลัวฟ้าร้องเหรอคะ ค่ะ มันทำให้ลมนึกถึงตอนที่ลมยังเป็นเด็ก แล้วก็ต้องอยู่คนเดียวในคืนแบบนี้ ก้าวให้ลมไปนอนห้องอื่นก็ได้นะคะ เพราะถ้าฝนตกฟ้าร้องแบบนี้ลมจะนอนไม่หลับ เดี๋ยวจะรบกวนก้าวเปล่าๆ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นอนด้วยกันที่นี่ก็ได้ สิ้นเสียงของกวินธิดา เสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าครั้งไหนๆ และผลของมันคือทำให้ทั้งบ้านไฟดับ กวินธิดาไม่ใช่คนที่กลัวกับอะไรแบบนี้ เธอจึงมีสติมากพอที่จะดึงอีกคนที่กำลังกลัวจนตัวสั่นเข้ามากอดเอาไว้แน่น ถ้ากอดเอาไว้แบบนี้จะหายกลัวไหมคะ กวินธิดาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลมไม่รู้หรอกค่ะ เพราะไม่เคยมีใครกอดลมเวลาที่เป็นแบบนี้ งั้นลองดูนะคะ กวินธิดาเอ่ย พร้อมกับความรู้สึกบางอย่างปะทุขึ้นในใจ ซึ่งไม่ต่างจากอีกคน ที่ตอนนี้ทำได้แค่กอดตอบกวินธิดา พระพายภัทรหลับตาลงช้าๆ และปล่อยให้ความรู้สึกอบอุ่น แล่นผ่านเข้ามาสู่หัวใจ นานแค่ไหนแล้วที่เธอไม่ได้กอดใคร และไม่มีใครกอดเธอ จะว่าไปก็นับตั้งแต่วันที่แม่จากไปนั่นแหละ และอ้อมกอดที่เธอได้รับในขณะนี้ มันช่างอบอุ่นและอ่อนโยนเหลือเกิน จะผิดไหมหากเธอรู้สึกอยากจะครอบครองมันไว้ตลอดไปแสงแดดอ่อนๆยามเช้า ลอดผ่านม่านบางเข้ามา ภายในห้องนอนสุดหรูของกวินธิดา ปลุกให้พระพายภัทรตื่นขึ้นจากการหลับไหล ก่อนจะพบว่าตนเองนอนอยู่ในอ้อมกอดของหญิงสาวผู้เป็นเจ้าของห้องนี้ ส่วนตัวเธอเองก็กอดอีกคนเอาไว้เช่นกัน พระพายภัทรปรับโฟกัสสายตา และค่อยๆสำรวจใบหน้าของอีกคนในตาหวานของกวินธิดาในตอนนี้ปิดสนิท จมูกโด่งสวย ริมฝีปากบางที่ไร้สีจากลิปสติก แต่ยังคงเฉดสีชมพูตามธรรมชาติ แก้มเนียนใสราวกับแก้ว ดึงดูดให้พระพายภัทรจ้องมองได้อย่างไม่รู้เบื่อ เธอต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก ในการดึงสติของตัวเองที่เตลิดไปตั้งแต่เมื่อคืนให้กลับมา สำหรับพระพายภัทรแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันผิดไปจากแผนการที่เธอวางไว้ เดิมทีเธอแค่อยากจะใช้กวินธิดาเป็นสะพานเพื่อแก้แค้นกวินชาติเท่านั้น เมื่อแก้แค้นสำเร็จ เธอก็จะจากไปตามทางของเธอ ดังนั้นเธอต้องการเพียงแค่จะสร้างความสนิทสนม เพื่อให้อีกคนเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวเธอเท่านั้น แต่กลับได้ความผูกพันระหว่างกันเป็นของแถม และความผูกพันที่ว่านี้ก็กำลังก่อตัวขึ้น และมันทำให้เธอกำลังตกที่นั่งลำบาก เธอไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เธอยอมรับว่ารู้สึกสบายใจทุกครั้ง เวลาที่ได้อยู่ใกล้กวินธิดา และการเข้ามาทำงานที่ชนสรจิวเวลรี่ อาจไม่ใช่แค่เพราะอยากเข้ามาแก้แค้นกวินชาติเท่านั้น แต่อาจมีเหตุผลอื่นปนอยู่ด้วย ซึ่งเรื่องนี้เธอก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกัน มาถึงตอนนี้ สิ่งเดียวที่พระพายภัทรรู้ก็คือ เธออาจจะตกลงไปในหลุมพรางที่ตัวเองขุดขึ้นมาแล้วก็ได้ หากแก้แค้นกวินชาติสำเร็จ คนที่เสียใจที่สุดคงหนีไม่พ้นลูกสาวคนเดียวของเขา และหากอีกคนรู้ว่าเธอคือเบื้องหลังของเรื่องนี้ กวินธิดาอาจจะเกลียดเธอไปเลยก็ได้ หรือเลวร้ายที่สุด คือทั้งเธอและกวินธิดาอาจจะต้องกลายเป็นศัตรูกันในที่สุด แล้วตอนนี้เธอควรจะทำอย่างไรดี ลมคะ ฝนหยุดแล้วนะคะ ยังไม่หายกลัวอีกเหรอ กอดก้าวซะแน่นเชียว เสียงหวานดังขึ้น ฉุดพระพายภัทรให้หลุดจากภวังค์ นี่เธอคงใช้ความคิดมากไป จนเผลอไปกอดอีกคนซะแน่น แขนเรียวค่อยๆคลายวงแขนออกช้าๆ เช่นเดียวกับอีกคน ขอโทษค่ะ พระพายภัทรเอ่ยขอโทษ โดยพยายามหลบสายตาของอีกคน ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นี่ก็เช้าแล้ว ลมว่าลมกลับคอนโดก่อนดีกว่าค่ะ จะได้เตรียมตัวไปทำงาน แล้วก็ขอบคุณก้าวด้วยนะคะที่ช่วยดูแล พระพายภัทรเอ่ยเสียงแผ่ว ก่อนจะค่อยๆลุกจากเตียง แต่ก็โดนอีกคนดึงไว้ซะก่อน ลมไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมคะ กวินธิดาเอ่ยถามอย่างห่วงใย เอ่อ ลมไม่เป็นไรแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะก้าว พระพายภัทรเอ่ยตอบรับเบาๆ ก่อนจะพาตัวเองเข้ามาอาบน้ำชำระร่างกายในห้องน้ำ กวินธิดามองตามหลังคนที่เพิ่งเข้าไปในห้องน้ำ เธอไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าทำไมต้องห่วงอีกคนมากขนาดนี้ ตอนแรกเธอคิดว่าพระพายภัทรเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง ดูมีความมั่นใจ คอยห่วงใยและเป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างเธอ ในเวลาที่เธอไม่สบายใจ แต่เหตุการณ์เมื่อคืนทำให้เธอรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ แท้จริงแล้วก็มีมุมที่อ่อนแอซ่อนอยู่ และยิ่งได้เห็นว่าอีกคนอ่อนแอแค่ไหน เธอกลับยิ่งอยากดูแลให้มากขึ้นเท่านั้น พระพายภัทรปล่อยให้สายน้ำจากฝักบัวไหลผ่านร่างกายอย่างช้าๆ ความเย็นจากสายน้ำทำให้เธอใจเย็นขึ้น เธอพยายามตั้งสติและนึกถึงเป้าหมายของตนเอง ในตอนนี้สิ่งที่เธอทำมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ยังมีอีกหลายอย่างที่เธออยากจะทำเพื่อแก้แค้นชายคนนั้น เธอจะปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอแบบนี้ไม่ได้ สำหรับเธอแล้ว สิ่งที่ควรทำต่อไป คือต้องพยายามรักษาระยะห่างระหว่างเธอกับกวินธิดาให้ได้มากที่สุด เพราะเธอไม่ต้องการที่จะผูกพันกับอีกคนไปมากกว่านี้แล้ว ที่เธอต้องทำแบบนี้ ไม่ใช่ว่ากลัวกวินธิดา เธอไม่เคยกลัวเลยสักนิด แต่สิ่งที่เธอกลัวน่ะ คือหัวใจของตัวเองต่างหาก